วันนี้ก็อยู่กับ EP 2 ของเปลี่ยนดาบทุก 50 เวล ซึ่งคลิปนี้ก็บอกเลยว่าผมมีปัญหากับโปรแกรมอัดมาก จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยแล้วกัน ซึ่งเปิดมาก็ตอนนี้ Blox fruit ก็มีอีเวนต์ คนเข้าชมครบ 10,000 ล้าน 10 billion นะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะว่า ในโลกหนึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันหาไอ้กระดาษยังไงไอ้กระดาษสีหลายๆสีอะ โอเคเสียงมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็จะฟาร์มจาก EP ต่อไปเลยนะ ซึ่ง มีก่อน ซึ่ง EP ต่อไปผมก็ฟาร์มค้างไว้ที่เลเวล101ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาฟาร์มไว้ถึงเลเวล200กว่าๆนะ ผมไม่รู้ว่าจะ200เท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องรีบฟาร์มแหละ นะซึ่งตอนนี้โค้ดคูณ2 EXP ของผมก็ไม่มีแล้ว แต่ก็ยังฟาร์มได้ เพราะว่าตรงนี้มันยังฟาร์มง่ายอยู่ นะ ผมก็จะฟาร์มยาวๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็เน้นสายดาบแบบสุดยอด ไม่อัพอย่างอื่นเลย แทบไม่อัพเลยอะ ไป แล้วตอนนี้ผมก็ได้ รับ quest เยติได้เป็นที่เรียบร้อย เราก็จะมาตีเยติตัวแรกกัน ซึ่งบอกเลย <laughs> โคตรอึด โคตรแบบอึดเกิน อึดมากเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ ตีโคตรยากแน่นอน แบบไม่ต้องคิดเลยคือแบบตีโคตรยาก ต้องเข้าไปแล้วแดดแมนก็จะตายแบบนี้ นะตัดมาตอนเกิดใหม่เลย ซึ่งบอกว่าเยติตัวนี้ก็ตีบอกเลยว่าตายคง เป็น10อยู่หรือไม่ถึง ไม่รู้อ่ะนับเอาแล้วกัน ซึ่งท่านผู้ชมคงนับไม่ได้เพราะว่าผมจะตัดไปแล้วไป ซึ่งตอนนี้เยติก็ใกล้ตายแล้ว ทำไมเสียงมันเปลี่ยนไปอารมณ์เปลี่ยนมันเปลี่ยนอารมณ์ดีกว่า ปึ๊บโอเคมา ตอนนี้เราก็ได้ตีเยติเอ้ยไม่ใช่นี่มันนี่แหละเยติของจริง เราก็จะใช้โค้ดสักหน่อย แล้วก็มาตีเยติต่อ แล้วก็ไปฟาร์มอะไรนะไอ้ก้อนไอ้กระดาษ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันต้อง คุยกับพวกคนขายเรือกับคน set spawn ซึ่งตอนนี้เราก็จะไปฟาร์มต่อดีกว่าโดยการเร่ง speed ไปเลยนะ ผมก็จะไม่พูดอะไร เปิดเพลงไว้ มาตอนนี้ แล้วก็จะมาสุ่มผลกันดีกว่า ซึ่งดูเหมือนว่ารูปร่างคนสุ่มผลก็เปลี่ยนดู มันเหมือนใครนะ เกมเมอร์โรบอทไหม <laughs> น่าจะใช่นะจำชื่อไม่ได้ แต่มันเหมือนจริงนะ น่าจะใช่เกมเมอร์โรบอทแหละ เราก็จะสุ่มผลเลยเพราะว่าน่าจะดวงดีแหละ ไหนๆเขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะ ไป ญาติของคนขายผลปีศาจ ซื้อเลยตู้ หยีไม่เกลือ ไม่เกลือก็เบอร์แล้วอยากได้ผลเสริม ช่างมัน มาตอนนี้เราก็ได้ผลปีศาจมาแล้วนั่นก็คือผลบอม ซึ่งตอนนี้ผมก็จะไปฟาร์มต่อกันดีกว่า เปิดเพลงต่อ มา ตอนนี้เราก็เอามาฟาร์มต่อ หรือเปล่า ตอนนี้เราคงต้องเปลี่ยนที่ฟาร์มเปล่าก็ไม่รู้ไปฟาร์มเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มาฟาร์มที่ไม่ต้องกดประกาศ ที่มารีนฟอร์ดใช่ แล้วก็จะฟาร์ม quest แรกแบบง่ายๆเพราะว่าเรามีผลแมกมา ว้าว ซึ่งเกาะนี้มันมีคนขายอะไรไม่รู้ ซึ่งมันคือคนขายปืนทำไมไม่ขายดาบเนี้ย ไม่เป็นไร โอเค quest แรกเราก็จะเสร็จแล้ว โอ้โห อีกหนึ่งเวลไปตอนนี้เราก็เวล130แถมมา1เวลด้วยเป็น131แล้วก็ได้รับ quest กับ คนนี้อ่ะเราใครมารีนใช่ทหารเรือ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงให้ quest เราที่เป็นโจรสลัดนะ ซึ่งเขาก็ให้เราไปตีหัวหน้าทหารเรือที่ใช้3ดาวเหมือนเรา แล้วก็ตอนนี้ก็ปลดล็อก skill 2ก็เป็นการพุ่งแบบเมื่อกี้เลย ดูบอก ไป ตียาวๆซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ก็เลือดอึดกว่าเยติแน่มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ตีโคตรแรง โคตรแรงอ่ะ แบบในตอนนี้ผมก็จะตียาวๆไปก็เปิดเพลงต่อดีกว่า ตอนนี้บอสก็ใกล้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่โอ้โหไม่ตายเลือดมันจะหมดอยู่แล้วอ่ะ รีบตายไป นี่เรียบร้อย ถ้าเรา level up มันก็จะฮิวด้วย นะ ตอนนี้ผมก็จะลงดาบไปให้หมดเลย รู้ไหม มาตอนนี้ก็คงต้องฟาร์มแบบโคตรนาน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  ก็ไม่รู้จะพูดนานขนาดไหนเพราะมันก็คงนานน่าดูก็ต้องเปิดเพลงต่อ เพลงยาวๆเลย ไป ตอนนี้เราก็จะมาฟาร์มต่อกันดีกว่าซึ่งดูเหมือนจะมีคนมาช่วยด้วย ซึ่งเขาก็ชื่อว่า ไม่อ่านกว่าอ่านไม่ออก AKU นั่นแหละ ซึ่งดูเหมือนว่าเขาก็จะมาตีบอสเหมือนเราเลยอ่ะ นี่อุ้ยเคยโดนมันหนึ่ง ตัวตะเพื่อนบอกว่าเขาจะไม่ฆ่าเรา ไป มันฟังเพื่อเดี๋ยว เรียบร้อยโอ้ว่าแล้วเขามาฆ่าเราแน่นอน โอ้ยตีให้บอสตายไป ไปเร่ง speed เอ้ยไม่นี่มันเร่งอยู่ เปิดเพลงไปดีกว่า บอสตัวนี้ใกล้ตายแล้วซึ่ง บอสตัวนี้ก็คงเป็นบอสตัวสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเกาะต่อไปบอกเลยว่าคลิปนี้ก็โคตรเร็วเลย แต่หลังๆมันก็จะนานเพราะว่าคลิปนี้มันยาว12นาทีเลยโอเคมาตอนนี้เราก็จะไปเกาะต่อไปได้แล้ว ซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนดาบก่อนซึ่งเกาะที่เราจะไปก็คือเกาะหิมะไม่ใช่ไปฟ้าเราไปเปลี่ยนดาบ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะหิมะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคลิปนี้ก็ ครึ่งเกินครึ่งมาแล้วเพิ่งเวล151เอง ปรับกราฟิกลงเพื่อความลื่น ไป มาแล้วเราก็จะขึ้นบันไดไปขึ้นไม่ต้องขึ้นแล้วกระโดดไป ซึ่งดาบที่เราจะใช้ดาบต่อไปก็คือ ดาบ เป็นท่อไม่ใช่ดาบเราก็จะลอง damage ก่อน208ซึ่ง mastery ก็เยอะอยู่ damage 208เราก็จะเปลี่ยนเป็นท่อไปเลย แต่ไปแปลว่าท่อหรือว่าช่างมัน 208นะเราก็จะเปลี่ยน นี่โอเค ลองตีดู230แต่ดูเหมือนว่ามันจะตีช้ากว่านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรแต่แค่นิดเดียว อย่างน้อยก็แรงกว่าเลยไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะสกายเปียเป็นที่เรียบร้อยก็คือเกาะท้องฟ้านั่นเองซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาคุยกับคนขายเรือเพื่อฟาร์มไม่ใช่ฟาร์ม เพื่อเอาไอ้กระดาษหลากสี ไป ตัวนี้ได้5บอกว่าตัวนี้ได้5เหมือนกันนะ อุ้ยได้5เหมือนกันเลยอ่ะโคตรโชคดีไปเราก็จะขึ้นบนเกาะไปเลยดีกว่าซึ่งบอกเลยว่าโคตรนาน ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไปไป เฮ้ยไอ้ตก no no โอ้โหขั้นสุดตกขั้นสุดท้าย โอ้ยขึ้นไปขึ้นไปแล้วบักอะไรอีก เฮ้ยเอาทำไมไม่ขึ้นเอาบักอีกแล้วเอ้ยโอ้ยตายแน่เลยนี่ ตาย เอ้าเกิดลืมไปเลยว่ามันจะเกิดข้างบนซึ่งโดนดาบก่อนนี้ก็ แต่มันไม่ใช่ดาบก่อนนี้ก็ราคา 400,000 คงต้องเจอกัน ตอนไหนสักตอนที่ยังไม่มาถึงเพราะมันโคตรแพงเลยดาบก่อนนี้ ซึ่ง quest แรกของเราก็ต้องมาตีโจร โจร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 อะไรดีโจรท้องฟ้า โอเค Sky Bandit <laughs> โจรท้องฟ้า ซึ่งเกาะนี้มันก็เป็นเกาะท้องฟ้าก็ต้องเป็นโจรท้องฟ้าแหละ เพราะเจ้าของเกมคงไม่คิดไม่ออกว่าจะตั้งชื่อมันยังไง นะโอเค quest นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเหลืออีกประมาณ9ล้าน quest ซึ่งบอกเลยว่าแถวๆนี้เลยที่ผมบอกว่ามีปัญหากับไอ้ คนไม่ใช่คน แอปตัดคลิปนี่แหละครับ ข้อผิดพลาดในการอ่านไม่ใช่อัดตัด ข้อผิดพลาดในการอัดถูกแล้ว ซึ่งตัดมาอีกทีผมว่าเวล200แล้วมีหูกระต่ายเพราะว่า ตอนนั้นมันตรงคนขาย10 billion มันก็ มีอะไรนะ มีที่สุ่มเผ่ามา ซึ่งตอนนี้ผมก็ฟาร์มอยู่ quest นี่ ตกอีกแล้ว ช่างมันละกัน ซึ่งดาบต่อไปที่ผมจะเอาก็น่าจะเป็นโพ ซึ่งบอกเลยว่าขึ้นโคตรยากเลยวันนี้ โหนแม็กมามันบินไม่ได้ ซึ่งบอกเลยว่าไปโคตรนานมันขึ้นไม่ได้ ก็คงไม่ต้องเอาแล้วแหละโพนี้ ต้องไปเอาดาบอย่างอื่นแทน ซึ่งดาบที่ผมจะเอาก็คือดาบคาตานะธรรมดานั่นเอง โอ้โห my god ไปตัดไปเลยดีกว่า ปิ้ง โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อคาตานะมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราก็ต้องเร่งแล้วเพราะคลิปนี้มันใกล้จบแล้ว นี่ดาบคาตานะต้องดีกว่า damage ก็199โอ้โห เบามากดี แต่ก็ไม่เป็นไรนะราคาแค่1,000 ตอนนี้ผมก็จะมาเอาสิ่งที่เรียกว่าหมวกนักดาบ ใช่ ราคาก็150,000ซึ่งก็ไม่เป็นไรมันเพิ่ม damage ดาบอะ ก็คุ้มอยู่แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์เกือบหล่น โอเค มา ตอนนี้เราก็มาเจอฮาสันมันเรียบร้อยแล้ว แล้วมันคำมาว่าเดือดมันก็ถามมาว่า ไม่ มันก็บอกแล้วว่ามันจะขายหมวกนักดาบ150,000อุ้ยอุ้ยขายผลพระเชโน ของไม่พอเพิ่งมี200เองไง มาซึ่งคลิปนี้ก็คงจบไปเพียงแค่นี้ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว เจอกัน EP 3